สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
เอ้ย <coughs> สวัสดีครับเอ้ยคนไทยเจอคนไทยด้วยเหรอวะเกมเนี้ย
เอาระเบิดได้เหรอเอาระเบิดว้า
เอาโอ้โหทีมไม่มาช่วยเฮีย
แตกสาม เอาหัวร้อนอะไรครับคุณเฮ้ย แตกสี่
โอ้โห
ฮัลโหลครับแต่พึ่งบนครับเมื่อกี้ผมเก็บสี่นะครับคนเดียวอ่ะเฮ้ย สวัสดีวัยรุ่นดาวนาเมกทุกคนนะครับวันนี้พี่ไม่ใช่แป๋มวัดดวงแล้วนะครับเราเปลี่ยนมาเป็นแป๋ม 4G 4T ตอนนี้นะครับพี่ก็มาเล่นเกม FPS ที่ได้ความนิยมแบบอย่างมากในปัจจุบัน Hyper Front ตัวเกมนะครับก็จะมีหลายโหมดเลยนะครับจัดอันดับคลาสสิกสู้กับ AI โซโล่ระเบิดแล้วก็แข่งแบบทีมแต่ว่าจัดอันดับได้เมื่อเลเวล10นะครับวันนี้พี่จะไปตะลุยโหมดแข่งขันเราจะไปสุ่มห้องเปิดไมค์ตามหาคนไทยกันนะทุกคนก่อนที่เราจะไปสุ่มห้องปั่นของคนกันนะครับมาดูอาวุธในเกมนี้กันก่อนคือแบบมีดนี่พี่ชอบมากอ่ะเท่มากนะครับมีแบบหลายแบบมากๆครับพวกอาวุธพก แล้วก็ปืนก็ให้เลือกเล่นได้เยอะมากนะครับตัวละครก็มีเยอะมากๆนะครับใช้เงินในเกมหรือเงินเติมปลดล็อกเอานะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะมาเล่นตัวบาสนะครับ เป็นตัวที่แบบว่ายิงปืนระเบิดได้นะทุกคนโอ้โหโคตรเท่ต่อไปนะครับใครที่ on เกมบ่อยๆนะครับเล่นเกมบ่อยๆก็ยังมีระบบ quest ให้เราทำนะครับผมนี่มีแบบโอ้โห quest เยอะมากนะครับไม่มีเบื่อแน่นอนสามารถชวนเพื่อน add เพื่อนมาเล่นด้วยกันได้นะครับแล้วก็มีระบบกองทัพนะครับเหมือนจะเป็นคล้ายแบบว่าการสร้างกลุ่มกองทัพนะครับเหมือนแบบมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยนะครับผมมารวมกลุ่มกันหรือเราจะสมัครเข้าของคนอื่นก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะเปิดกองทัพดาวนาเมกอยู่นะเจอกันเรามาดูกันที่ร้านค้าดีกว่าพี่ยิ่งเป็นสายเติมด้วยดิประเด็นอะ เฮ้ย ผู้สืบทอด M249 โอ้ปืนนี้ก็ skin เท่ใช้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบกล่องสุ่มนะครับให้เราแบบซื้อ skin พวกนี้นะครับเฮ้ยมีดปะเนี่ย ใช่ปะใช่ปะ มีดสั้นนะครับ โอ้โคตรเท่ต้องจัดแล้วไหมพวกของสุ่มต่างๆหรือว่าจะซื้อ skin ปืนนะครับก็มาได้เลยนะครับที่โหมดนี้นะครับร้านค้าแล้วก็มีการเติมนะครับไปเติมซื้อของในเกมก็นะครับไปเราไปลุยกันนะครับพี่จะสุ่มห้องปั่นเพื่อนในทีมแค่นั้นแหละต้องเกรียนนะถึงจะเป็นแป๋มวัดดวงเนี่ยพี่จะขออธิบายนิดนึงนะครับเกมจะแบ่งเป็น5ปะทะกับ5นะครับซึ่งจะแบ่งออกเป็น2 part นะทุกคนสูงสุดนะครับ15แมตช์ใครชนะ8แมตช์ก่อนฝั่งนั้นจะเป็นฝ่ายชนะไปเลยไปเตรียมพร้อมจับผู้สำเร็จอันนี้เราก็จะเล่นเป็นตัวละครบาสนะครับนี่ เกมก็จะสุ่มให้นะครับว่าเราจะได้เป็นฝ่ายโจมตีหรือฝ่ายป้องกันแล้วก็จะสลับกันตอนกลางเกมนะมาแล้วครับรอบที่1/7นะทุกคนเกมนี้ไม่จำเป็นต้องเล่นเก่งนะครับขอแค่ทีมเวิร์กเราดีก็พอ ซื้อปืนเลยฮะ <coughs> ไหนขอโชว์มีดหน่อยดิ ไป ไปทางนี้แล้วกันเรา เดี๋ยวเราจะยังไม่เปิดไมค์นะครับเกมแรกเราจะเล่นปกติกันก่อนนะฮะทุกคนเราจะเล่นแบบเก็บเยอะๆก่อนแล้วกันโชว์โหดหน่อยแล้วกันโอเคครับเริ่มปฏิบัติเราได้เป็นเอ้ยเจอละเจอละเจอละ แตกแตกแตก
Kills remaining.
ว้าวโอ้โหเลือดเหลือ60 แตก 2
3 kills remaining.
ครับเพื่อนสวยครับเพื่อน2ครับเพื่อน
2 kills remaining.
โอเคฮะ บุกครับบุกวางระเบิดอะไรเพื่อนเอ้ยเจอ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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยแตก headshot เป็นไงล่ะ
Starcore deployed.
มีของไหมมีของไหมมีแต่สกง skin ว่ะทุกคน วางระเบิดไปแล้วเรารอมันบุกมาครับทีเนี้ย แตก ชนะครับฝั่งบีไม่โชว์โหดแล้วเราถ้าเราได้8แต้มก่อนก็ชนะนะเดี๋ยวเกมนี้พี่จะซื้อเป็นปืนไรเฟิลแล้วไอ้ปืนกล มาเดี๋ยวเราจะลองเปิดไมค์คุยกับเพื่อนดูนะฮะสวัสดีนะฮะสวัสดีครับ
เอ้ย <coughs> สวัสดีครับเอ้ยคนไทยเจอคนไทยด้วยเหรอวะเกมเนี้ย
พอดีแบบเพิ่งเล่นใหม่ครับ ขอแบบแบกสาวชนะใน แตก
4 kills remaining.
คุณจะแบกคุณจะแข่งแบกกับผมปะล่ะ
3 kills remaining.
เอาก็มาดิครับคุณรู้ไหมผมเซียนเกมเนี้ยนะผมบอกให้
ผมมาแบกสาวนะใน Hyper Front น่ะ
Starcore deployed.
วางระเบิดดิเพื่อน
วางแล้วครับวางตั้งนานแล้วครับ
เอ้ยข้างบนข้างบนข้างบน ข้างหลังมาเหรอ
ดูเดี๋ยวพี่โชว์น้อง เป็นไงหัวแตกครับ
ร้านผมครับร้านผม
โอ้โหน้องรัก
แตก นี่คุณแข่งคิวกับผมได้นะเอาจริง
อ่ะได้คุณจะได้รู้เลยว่าเกมเนี้ยใครคือโนหนึ่งครับผมบอกให้
มาครับทุกคนเดี๋ยวรอบนี้นะครับพี่จะใช้ skill ของตัวละครที่เราเอามานะครับของบาสก็คือปืนระเบิดนะครับเนี่ยนะเห็นปะปืนระเบิดเห็นปะ เราสามารถยิงระเบิดได้นะครับของบาสยิงปอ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 งเอาระเบิดได้เอาระเบิดระเบิดว้า
เอาโอ้โหทีมแม่งไม่มาช่วยอ่า
แตกแตกสาม เอาหัวร้อนอะไรครับคุณเฮ้ย แตกสี่
โอ้โหแม่งตายอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยเอ้ย
ไฮไลท์ ตรงไหนครับตรงไหน
โอ้ผมตายตั้งแต่จุด A แล้วครับคุณไปอยู่รายการจุด B ระเบิดอยู่กับผม
ฮัลโหลครับแต่พึ่งบนครับเมื่อกี้ผมเก็บ4นะครับคนเดียวอ่ะเฮ้ย
โอ้แต่ผมตายไง
ก็มันต้องมีเสียสละครับไม่งั้นชัยชนะไม่เกิดอยู่แล้วป่ะ
โอ้ไม่เกี่ยวหรอกครับผมระเบิดอยู่กับผมอ่ะ
ได้ผมจะโค้งคุณเองอยู่ไหนวะ
ผมจะไปจุด A ครับฮัลโหลมาเลย
ไปแล้วจะวิ่งไปแตกแล้วกันนะครับ
เอาผมไม่แตกอยู่แล้วครับเมื่อกี้คือผมไปคนเดียวไง
บุกดีครับบุกดีครับ
4 kills remaining.
โอ้ยโดนยิง
เอาโอ้โหแล้วไม่ยิงอ่ะเพื่อนโอ้โห
ไหวปะไหวปะไหวปะโอ้
ตายทั้งทีมเป็นไงล่ะดีจริง
เฮ้ย 3-1 3-1เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ไงคือทีมเราอ่ะควรจะได้แบบ7-1อะไรอย่างเงี้ยไง
ไม่เป็นไรหรอกน้องเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับดูหน่อยครับว่าใครแบกครับเอาใหม่เอาใหม่ดูครับสกอร์พี่อะค่า8ตาย1
โอ้ โหแต่ผมวางไง
เมื่อกี้เห็นไหมพี่ไปช่วยน้องอะไปโคบน้องทีมแพ้เลยอะโอ้
อ๋อมันไม่เกี่ยวหรอครับเมื่อกี้น่ะมันดีแล้วอย่างน้อยเราตายเรายังสามัคคีกันไงครับฮัลโหล
พูดเยอะครับ
Round start.
ไม่อยากพูดเยอะกว่าน้อง
นะ
Four kills remaining.
ไปวางเลยแล้วกัน
Three kills remaining.
แตกหนึ่ง แค่นั้นแหละเห็นไหมเห็นไหมน้องอย่าพูดเยอะน้องอย่าพูดเยอะบุกมาบุกมาจุด B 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 แตกสอง
Starcore deployed.
พี่บอกให้บุกจุด B น้อง
โห
B
นี่ไงแตกหนึ่งเป็นไงล่ะ
Round win.
สุดครับ4-1ครับเอาเมื่อกี้น้องได้ค่าเหรอ
Get ready.
ใช่ครับผมฆ่าเองฮัลโหล
โอ
เมื่อกี้เกือบ้เก็บไปสามนะเอาจริง
โห
แต่ว่าคือแบบผมไม่อยากแบบคิวเยอะไงผมเน้นวางระเบิดดีกว่า
ยอดว่ะน้องมาคนดู
ผมไม่ใช่แบบ
เดี๋ยวเกมนี้พี่ซื้อ AK แล้วกันนะครับ มา
ผมไม่ใช่แบบสายแบบที่แบบจะบู๊ไงคือผมแบบชนะอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมมาครับเราสายโจมตีเราต้องเน้นบุกอยู่แล้วครับบอมบีอย่าแตกนะครับบอมบีอย่าแตกนะอย่าตายนะครับ
เนี่ยรอดูนะ อย่า อย่ารอดูนะรอดูนะรอดูนะไม่มีใครช่วยเอเดี๋ยวตายนะไอ้เชี่ย
แตกหนึ่ง
เดี๋ยวตายนะ
แตกสอง
Shot.
น้องพูดเยอะแล้วเนี่ยพี่เก็บไปสองแล้วเห็นปะ
โอ้ไม่เห็นครับไม่เห็น
Two Starcore
สวัสดีครับไม่มีตา
ไม่เห็นก็ชนะครับแค่นั้นแหละ
deployed.
ก็จะชนะอยู่เนี่ยครับ
ดูได้แล้วกันครับ คอยดูแล้วกันครับ คือผมอะ
One enemy remaining.
ไหวอยู่ละ
โอ้ทีมเรามันเอาเกินว่ะ เราเกิน
Switch sides next round.
มาถึงรอบสุดท้ายของครึ่งแรกนะครับคนดูรอบหน้าก็จะสลับฝั่งกันแล้วนะครับเราจะได้เป็นฝ่ายป้องกันนะครับจบรอบนี้มา หุยหุย
เอาจริงละ
หุย skill กระโดดเหรอวะ เฮ้ย skill กระโดดว่ะทุกคน ไหนขอลองดูใหม่ ดิ
Round start.
วู้ฮู้ ปัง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 แตกหนึ่ง
Shot.
เอา มันมีคนโคบอ่ะมันจะแตกหมดแล้ว เอาเลยน้องสวย
Shot.
นี่ไงเป็นไงอ่ะโหแม่งในทีมมีแต่ ว่ะ
MVP at halftime.
โอ้แล้วใครมาได้
เอา
MVP เนี่ย
ใครครับ MVP ครึ่งแรกด้วย
โอ้โห
Sides have been switched.
จบครึ่งแรกไปนะครับผม เราก็จะเปลี่ยนฝั่งนะครับตอนนี้สกอร์6-1ถ้าเราได้นะครับ8ก่อนเราก็จะเป็นฝ่ายชนะทันทีนะทุกคนไป เราต้องป้องกันครับเกมนี้เอาน้องมากันบอมบีกับพี่เอาน้องไหวเปล่า
ไอ้ใครเนี่ยใครเนี่ย 4G 4T เนี่ยโอ้โหทำเป็นแอคนะคือแบบยิงได้13ตัวแล้วทำเป็นแอคใน MVP
ก็ยิงได้เยอะสุดในเกมอะครับอีกฝั่งรวมกันสกอร์ยังไม่เท่าพี่อะ
โอ้ เอาจริงๆคือไม่ได้เก่งหรอกครับคือ แบบมันมีแต่ไงเอาจริงๆนะ
Round start.
น้องทำไมน้องแตกเยอะครับขนาดนี้นะ
อ๋อเดี๋ยวรอดูผมเลย
Four kills remaining. Three kills remaining.
ผมเอาจริงละ ปกติคือผมไม่คือผมแบบเอาง่ายๆคือผมไม่ได้ลงมือเองอะ
โอ้โหหลานว่ะ
นี่ไงแตกหนึ่งครับอะไรครับผมไม่ได้ล้าดูเลือดดูเลือดผมด้วยดูเลือดผมด้วยครับ
น้องเกือบแตกไม่ให้หรอ น้องเกือบแตกไม่ให้หรอเมื่อกี้
Enemy remaining.
ยังครับยังไม่แตกครับฮัลโหล คุณดูเลือดผมด้วยครับผมเป็นคนยิงนะผมเป็นคนยืนวัดกับมันเอง
ตามพี่มาเลยงี้
แล้วเดี๋ยวมันวางแล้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 ว
ไปพี่บ้างไปพี่บ้างพี่ขอโชว์หน่อยสุดท้ายอะ แตก
คือเอาจริงๆคือผมก็ไม่อยากจะแบบยิงเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวแบบเดี๋ยว ในทีมนะเขาร้องว่าผมโปรอะไรอย่างเงี้ย
Match point.
ถ้าเก่งจริงเราจบเกมนี้ให้ได้นะครับ
ได้อยู่แล้วครับ
ไป7-1อ่ะขอแบบ8-1อะไรเงี้ย
ผมชิลอยู่แล้วครับผมชิลอยู่แล้วเอาจริง
ตอนนี้ skill ตัวละครพี่ก็มาแล้วนะครับ skill กระโดดสูงเราก็มาแล้วนะทุกคนกระโดดไปยิงอีกฝั่งอะไรเงี้ยขอโชว์หน่อยละกัน
Round start. My eyes never
ไป
พระเจ้าจอร์จ
เฮ้ย กระโดดไปยิงอีกฝั่งอะไรเงี้ยขอโชว์หน่อยละกัน กระโดดมาอย่างเท่
ตายตายครับตายดูนะดูผมแล้วกันครับฮัลโหล ดูครับเก็บสองไปแล้วนะโอ้โหนี่บอกว่า13 คิว14 คิวทำเป็นแอคไม่ได้เก่งหรอกเอาจริงครับนี่ไงเดี๋ยวผมคนเดียวเดี๋ยวดูเลย เก็บทั้งซอย
ขอดูหน่อยครับขอดูหน่อยน้อง
ผมใช้มีดเอาละกันนะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูถ้าเพื่อนไม่ยิงก่อนนะให้เพื่อนในทีมอย่าเพิ่งยิงนะเว้ยผมขอ เดี๋ยวจะโชว์ดูหน่อยแล้วกันไหนวะ ไปเจอละเจอละเจอละโอ้โหแม่งเพื่อนยิงก่อนโอ้โหไม่ได้โชว์มีดเลย
ดูดีกว่าครับว่าใคร MVP อะ
MVP มันไม่เกี่ยวกันหรอกครับคุณแค่คิวเยอะเฉยๆแหละ เอาจริงนะ
ฟาสนี่ครับพี่อะได้ MVP แค่นั้นอะเนี่ยช็อต
เออ
MVP ของพี่อะน้อง
Remaining.
โคตรไฮไลท์อะโอ้โห
3 kills remaining.
นี่เก็บอีกครับโอ้โห
ดู ไม่ได้เก่งเลยครับเนี่ย
โคตรสุดก็นะครับถ้าใครอยากมาเล่นเกม Hyper Front กับพี่นะครับพี่จะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับผมตามมาเล่นกันเยอะๆนะฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีแล้วเจอกัน